สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญสำหรับการพาผู้สูงอายุไปฝากไว้ที่ศูนย์นะทุกคนก็คือตัวของลูกหลานเองเนี่ยแหละที่จะมีความเอาใจใส่ติดตามแล้วก็ตรวจสอบกับทางศูนย์มากแค่ไหนนะทุกคน แล้วสำคัญที่สุดสำคัญมากๆเลยนะทุกคนคือเวลาที่เราจะให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ที่ศูนย์ นั่นหมายถึงทุกครั้งที่คุณมีเวลาคุณควรที่จะเข้าไปหาเขาที่ศูนย์นะทุกคน ไปให้เวลากับเขาคุยกับเขาถามเขาว่าเขาดูแลเป็นไงบ้าง กินข้าวเป็นไง การขับถ่ายเป็นไง ถามแล้วก็ติดตามอาการกับทางศูนย์นะทุกคน แล้วยิ่งผู้ป่วยที่ติดเตียงนะทุกคนเขาสื่อสารความต้องการไม่ได้ การดูแล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของที่ศูนย์แล้วก็ผู้ดูแลทั้งหมดนะทุกคน เราจะต้องดูแลเอาใจใส่เขามากๆเลยนะทุกคน รวมถึงการรายงานผลที่ทางศูนย์จะส่งมาให้เราเนี่ยก็ต้องติดตามด้วยนะทุกคน แล้วเวลาที่พาเขาไปหาหมอเนี่ยหลายคนใช้บริการทางศูนย์ คือให้ทางศูนย์นำรถ ambulance ไป เจ้าหน้าที่จากทางศูนย์ไปนะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยากจะบอกว่าญาติคนที่เป็นญาติเนี่ยควรที่จะไปกับเขานะทุกคนเพื่อที่จะไปคุยกับหมอ เอ่อถามหมอหรือว่าคุยอาการกับหมอนะเพื่อที่จะให้ตัวคนไข้เองอ่ะเขามีกำลังใจด้วยนะทุกคนว่าตัวเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ไม่ได้เอามาไว้ที่ศูนย์เพราะว่าทิ้งเขาไม่อยากดูแลเขา เพราะความรู้สึกของคนที่ไปอยู่ที่ศูนย์เนี่ยเขาต้องรู้สึกอยู่แล้วแหละว่าเราอะทิ้งเขาทอดทิ้งเขาถูกต้องไหมเหงาบ้างคิดถึงบ้านบ้างคิดถึงลูกคิดถึงหลานบ้างหลายอย่าง เพราะนั้นเนี่ยการเอาใจใส่ดูแลเขาโดยตลอดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะทุกคน